คืนนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่เห็นคนเดียวไม่ได้ยินคนเดียวนะมันหลายคน ถามอะไร เปรตมันมาร้องวีดวีดมาขอส่วนบุญก็ไม่ได้เห็นคนเดียว
ที่ไหนพระอาจารย์ เหรอฮะ
เห็นคนบอกงั้นเองไปที่ไหนทิศไหนทิศตะวันออกทิศไหนทิศตะวันตก อ่าทิศตะวันตกเองหันหน้าทิศตะวันตกตัวอยู่เหนือ อย่าอยู่ใต้
อ่าฮะ
เออจุดธูปบอก เออวันนี้มาทอดกฐิน เออ ขอแม่ดาวธรณีพระภูมิเจ้าที่
อ๋อ
เออฝูงเปรตทั้งหลาย เออ ภูตผีปีศาจสัมภเวสีทั้งหลายมาร่วมอนุโมทนากฐินมาร่วมรับผลบุญด้วย
อืม
แล้วพ่อบอกเออธูปมาข้าเดี๋ยวข้าช่วยบอก
อ๋อเขา
พระนั่นเราก็จะเทน้ำกรวดน้ำให้
อืม
บางทีมันมีไง
ครับ
เขาก็เห็นว่างานกุศลงานบุญเขาก็จะมาอยากมีส่วนได้รับส่วนบุญ
อยากได้บุญ
เออจริงหรือไม่ใช่ของพ่อพ่อไม่ได้นอนที่นั่นพ่อนอนที่ที่แต่ว่าเขาได้ยินหลายคนเห็นหลายคนอ้าวงั้นเดี๋ยวบอกให้
อืม อ๋อ
จริงแค่ก็อยู่พวกมึงเนี่ย
อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับหลวงพ่อวีระจันทูปโมนะฮะท่านเจ้าอาวาสวัดหอมศีลนะฮะที่ตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
อืม อืม อืม
คลิปนี้ก็อยากจะขอรบกวนความรู้จากหลวงพ่อนะฮะ ก็เรื่องอ่าผงวิเศษไม้ต่างๆอะไรประมาณนี้นะฮะ
อืม
ก็อยากจะสอบถามเกี่ยวกับอ่ามวลสารที่หลวงพ่อเคยได้นำไปสร้างวัตถุมงคลนะฮะ อย่างไม้เทพทาโรเงี้ย มีสรรพคุณด้านไหนฮะพระอาจารย์
เทพทาโรนี่เป็นไม้ออกเนื้อสีขาวนวลๆและมีกลิ่นหอม
อ่าฮะ ครับ
หอมเหมือนกับ แต่ไม่หอมฉุนรุนแรงเหมือนไม้แก่นจันทร์ ไม่เหมือนหอมจันทร์เขาจะหอมนุ่มๆมันจะมีเคยเอามาจากทางภาคใต้
เหรอฮะ
ตอนนั้นที่ปีห้าศูนย์
อืม
ทำจตุคามรามเทพกัน
ครับ
ยิ่งพ่อไปเอาไม้เทพทาโรมา แล้วก็ไม้ จันหอมไม้อะไรเนี่ยพวกไม้ มีผู้มีคุณพิเศษทั้งหลายมาทำ
อืม
ที่มีรากตะเคียนไม้แก่นโพไม้อะไร
อ่าฮะ
นี่เทพทาโรเนี่ย จะเป็นไม้ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งทีเดียว
ครับ
ที่เอามานะแต่หอม
ครับ อ่า
อืมแต่หอมแต่พอไปนานๆเรากินมันก็จางเหมือนกัน เคยเอาเขา
มันหายากเหรอฮะ
หายากลูกศิษย์มันเคยแกะเป็นเหมือนกับปลาไอตัวปลาโลมาน่ะ
อ่าฮะ
มาให้ตัวแล้วไม่รู้ไปไหนมันทำเป็นพวงกุญแจมาให้
อ๋อ
นะ
เหรอฮะ
แล้วก็ตอนนั้นเราก็มาทำเป็นผง ผสมกับเนื้อ มวลสารทำท้าวจตุคามรามเทพทีนี้ที่เหลืออยู่มั่งมันก็
อืม
<coughs> ปนกันหมดอะ
อ๋อเหรอฮะ
ไม้แก่นไม้จันหอมไม้เทพทาโลไม้ตะเคียน
อืม
ไม้โพ
เห็นก็นิยมกันจังเลยทำไมว่ามันมันใช้แล้ววิเศษยังไงอะอาจารย์
อืม มีน้ำมันก็คือเขามาแล้วมันมันมีกลิ่นหอมแล้วมันนั่นเขาก็ใช้เรียกเทพทาโล
อืม
เทพทาโลในตามธรรมดาเนี่ยมันเข้าเครื่องยาด้วยนะ
เหรอฮะ
เนี่ยเคยเจอในตำรายา
อืม
เคยเจอในตำรายามีเข้า
เหรอ
เทพทาโล
สรรพคุณด้านไหนอะอาจารย์
ก็พวกไอ้ยาหอม
อ๋อเป็นยาหอมยาลมอะไรพวกเนี้ยอืม
เออพวกยาหอมไอ้ ยาไล่ลมยาหอม
อืม
เคยเจอในตำรา
อ๋อเอามาผสมกันเป็นตัวยาได้
เออ มีเพราะตอนนั้นหลวงพ่อก็เรียนไอ้เรียนตำราหมอยาเรียนแล้วก็ไม่ได้ทำที่เคยเล่าว่าเคยเรียนกับหลวงตา
อืม ครับ อืม
การเรียนหมอยาครอบครูบาอาจารย์แล้ว แล้วตอนหลังภาระหน้าที่เรามันเยอะแยะก็เลยไม่ได้ทำ ยุกยามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืม อ๋อเหรอฮะ
ยา
นะฮะ
เออมันก็เรียนสักก็ไม่ได้สัก
เหรอฮะ
เรียนหมอดูก็ไม่ดูมันไม่มีเวลาวันนั้นลูกศิษย์มาพ่อบอกปฏิเสธหมอสักกับหมอดูไม่รับ
อืม
ไม่ทำ
อืม
แล้วไม่มีเวลามานั่งมาทำให้หรอกมันมัน
อืม
มันเออ
ไม่ไม่ไม่ได้เอาวิชานั้นมา
<laughs> เดี๋ยวมี
มาใช้ อืม
ก็ เกจิอาจารย์อื่นๆเขามีนี่
อืม
เออมีสักมีดูก็ที่ไหนเขาสะดวกก็ ไปตรงนั้น
ครับ
เออไปสักที่นั่นเพราะหลวงพ่อไม่มีเวลาสักให้
อืม
ไม่มีเวลาดูให้
นะฮะ
เออ
อ่า
มีเวลาดูให้
เห็นว่าหลวงพ่อเคยสร้างไอ้ไอ้เสือที่เคยไปสั่งเขาปั้นเนี่ยมันมันเสร็จยังฮะเสือตัวนั้น
มันไม่ได้มันไม่ได้เอาละมันมันมันคือว่า
อ้าวทำไมฮะ
พูดก็พูดเถอะเราก็เก็บรูปถ่ายไว้
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็ไอ้ใบสัญญาว่าจ้างเราก็เก็บไว้
อ่าฮะ
ทีนี้ก็พูดกันตามตรงหลวงพ่อก็ไม่อยากไปทะเลาะด้วย
นะฮะเป็นไงฮะ
คือตกลงเรื่องเสือตัวใหญ่
อืมอืมฮะ
ทางร้านปั้นก็กำหนดราคาเอง
ครับ
เออแล้วหลวงพ่อก็ปั้นไฟอีกสามตัว
อ่าฮะ
ไฟสามตัวเขาขายหน้าหน้าร้านเขาตัวละหมื่นเก้า
อืม
หลวงพ่อบอกจะปั้นไฟสามตัวแล้วก็ออกแบบขาวให้ไฟที่เราเคยใช้ไฟลูกคอ
อ่าฮะ
เขาก็บอกว่าเอาตัวละหมื่นแปด
ครับ
นะแล้วก็เสือเท่าไหร่ละกี่กี่หมื่นนะ
อืม
อ่าพอเสร็จแล้วก็กำหนดส่งกัน หลวงพ่อว่าให้ส่งสามที่ วันที่ส่งเขาก็กำหนดเองเขากำหนดส่งสามที่เอ็ดมีนา
เหรอฮะ อืม
พอวันที่สามสิบมีนาหลวงพ่อก็วิ่งรถไปดู
ครับ
ที่โรงงานปั้น
ครับ
อ้าวไปถึงเสือก็ยังถือปูนไม่เสร็จ
อืม
ไฟก็เพียงแต่ได้พกปูนไว้
ครับ
หลวงพ่อก็ถามไม่ช่างปั้นเอาถามเฮ้ยพรุ่งนี้จะส่งขอแล้วนี่ยังมัน ยังปั้นปูนยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยเนี่ยทำไง เขาก็บอกต้องไปคุยกับเฒ่าแก่ อ้าว แล้วเฒ่าแก่ไหนอ่ะเราลงไปดูที่ปั้นมา
อ่าฮะ
พอไปที่เฒ่าแก่พวกเลขาเขาบอกเดี๋ยวรอเฒ่าแก่อยู่ข้างบน พอลงมาปุ๊บ เขาบอกผมทำไม่ได้หรอกทำไปก็ขาดทุนทั้งทั้งที่แหละตกลงนะเขาวางมาจำเราพ่อวางมาจำไว้สามหมื่นเก้า
อืม
สามหมื่นเก้าแล้วก็หลวงพ่อก็ต้องค้างอีกแปดหมื่น
อืม
ครับแปดหมื่นก็รวมแล้วเป็นเท่าไหร่วางมาจำสามหมื่นเก้า
อืม
เขาบอกเขาว่าทำไม่ได้หรอก
อ่าฮะ
ถ้าช่วยเขาอีกสามหมื่นเขาทำไม่ได้เอ้า ราคาเขาบอกเองนั่นเอง
อืม
แล้วมานี่ขออะไรอีกสามหมื่น มันก็กลายเป็นมองโดยภาพรวมเหมือนก็กลายว่าหลวงพ่อต้องอ่อนวอนให้เขาปั้นหรือยังไง
อ๋อ อืม
ขออีกสามหมื่นหลวงพ่อถามทำไมล่ะ
เหรอฮะ
เออเขาบอกเขาคนพูดตรงไปตรงมาอ้าว หลวงพ่อเกียดขี้เกียจย้อนยอกต่อความมาถ้าถามว่าแล้วที่แล้วมาพูดตรงไปตรงมาหรือเปล่า
อ่าฮะ
ก็ตัวเองพูดเอง
อ่าฮะ
เออกำหนดเองวันกำหนดราคากำหนดวันเองแต่เสร็จแล้วมาตอนนี้จะขอเราสามหมื่นแล้วบอกกับเราเขาพูดตรงไปตรงมา
อ่าฮะ อ๋อเสร็จแล้วก็ไม่ทำให้แต่เงินได้ไปแล้วสามหมื่น
อ้าวเออเราก็ เออเสร็จแล้วเขาก็หลวงพ่อก็เฉยไม่ให้เขาบอกงั้นผมทำไม่ได้ต้องคืนมาจำ
อืม
อ้าวอยากคืนก็คืน หลวงพ่อรู้เปล่าการคืนมาจำนะใครคิดผิดคิดถูก
อืม
หลวงพ่อนั่งรถมาบอกรถบอกเนี่ยเขาคิดผิดนะเนี่ย ไฟสามตัวก็ไม่ได้เอานะแล้วเสร็จแล้วคนจะไปทำปั้นอะไรเนี่ยบางทีก็ต้องมาถามหลวงพ่อ
อ่าฮะ
แล้วหลวงพ่อจะแนะนำให้ไปหรือว่าโรงปั้นนี้
อืม
ใช่ไหม
อ่าฮะ
หลวงพ่อจะบอกว่าอย่าไปโรงปั้นนี้พูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอย
อืม อืม
พูดจากลับกอกแล้วบอกว่าพูดตรงไปตรงมา
อืม
นี่เสร็จแล้วก็ลูกศิษย์ก็มาถามมาถามหลวงพ่อก็บอกมันยกเลิกไปแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็เสร็จแล้วลูกศิษย์ที่ยังมาเป็นประธานกฐินปีนี้
อ่าฮะ
เขาเห็นหลวงพ่อไม่ค่อยสบายใจเขาบอกเดี๋ยวผมไปหาที่ปั้นนะ
อ่า อ่า
เขาก็เลยไปปั้นไอ้ตรงใกล้ๆไอ้วัดศีรษะทองอ่ะนครปฐมอ่ะ
อ่าฮะ ครับ
ศีรษะทอง
อืม
เขาก็เลยปั้นมาสามตัว
อ๋อเหรอฮะมาแล้ว
ตามที่เราบอก
ควาย
ไปเสร็จแล้วก็เลยไม่ได้เสียเงินหรอกแล้วเราถามว่าสำนึก
อ๋อ อ่า
ไฟนี้ปั้นมาตัวเท่าไหร่ เขาก็ไม่บอกราคา เราก็ให้แกงพระเนี่ยไปถามกับไอ้รถที่มาส่ง ไฟ ถามที่ไปลองถามไม่แอบถามเท่าไหร่
อ่าฮะ
ว่าแสนกว่าบาท
โอ้โห
เราก็เลยไม่รู้เขาเราก็เลยไม่รู้ราคาเพราะคนที่ปั้นมาก็ไม่บอกราคาเรา
อื ม
คือเขาปั้นมาถวายเรา
อ๋อเหรอฮะ
นั่นนะ ส่วนไอ้เสือตัวใหญ่อะไรตัวใหญ่ก็เลย <coughs> แล้วตอนหลังเขา <coughs> ไลน์มาหาหลวงพ่อ เขาถามหลวงพ่อยังต้องการเสืออีกไหม หลวงพ่อเลยบอกเงินใช้ไปหมดแล้ว
เหรอฮะ
<laughs> เลยบอกเงินใช้ไปหมดแล้ว
อ๋อเขาก็เขายังดีเขายังคืนมัดจำให้นะ
เออ
บางวันอันนี้เขาไม่ไม่จ่าย
อืม ไม่ถ้าถ้าเราจะไม่รับมาจำคืนก็ได้
ไม่ไม่คืนนะ อืม
เราจะแบบว่าต้องปั้นให้เรา
อ่า
เพราะไอ้ใบสัญญาใบเขียนราคาเขาก็เขียนเองไม่ใช่เราเขียน
อืม อ่า
เออถ้าเราอยากจะบีบเขานะบอกไม่ได้ต้องปั้นให้เรา
อ่า
เพราะตกลงเราอย่างนี้
อ่า
ทีนี้หลวงพ่อก็คือว่า ไม่อยากไปทะเลาะกับใครก็เลยเอาตามใจจะคืนก็คืน
อืม อืม
แต่คิดแล้วตัวเองนะคิดผิด หลวงพ่อบอกวันนั้นใครถามจะปั้นไปบอกก็อย่าไปปั้นเลย โรงนี้
นะฮะ
ปั้นแล้วเดี๋ยวก็จะเจอปัญหาแบบผมเจอ
อืม อื
อืมนั่นแหละก็เลยบอกเขา
มนะก็เลยไม่ได้เห็นเสือของหลวงพ่อเนี่ย
ไม่ได้เห็นเสือ
องค์ตัวใหญ่
ก็แท่นแท่นก็ยังอยู่อย่างนั้น
อ๋อทำไว้
ก็ยังไม่รู้จะทำยังไง
อืม
ก็ยังคิดคิดเหมือนกันนะ
นะฮะ
ว่าหรือจะหล่อเป็นทองเหลืองดี
อืมงานใหญ่อะ
เออ เออเรือทองเหลืองที่ เอาไหนๆจะเล่นแล้วก็ก็ยังยังยังไม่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 พูดไปคือ
เออ
<coughs> หลวงพ่อเป็นคนที่ว่าเป็นพระที่ว่า ถ้าพูดอะไรลั่นวาจาไปแล้วคือว่า
อืม
มันเป็นการสัญญากับตัวเองแล้ว
อ๋อนะ
ก็เลยอะไรสิ่งใดที่ยังไม่นั้นเราก็จะไม่พูดออกไป
อืม
ไม่พูดออกไป
พระผงที่หลวงพ่อบอกว่ามีพระผงที่ไว้แจกเนี่ยเป็นมีเสือเพ่นอยู่ด้านหลังนี่เป็นสร้างมานานแล้วใช่ไหม
มันน่ามาปีกายนี้
อ๋อเพิ่งสร้างมานึกว่า
นั่งเดิมนี่ในวางบนโน้นในถุงอยู่ในโน้นมี
ถุงไหนฮะ
บนโต๊ะเนี่ยบนโต๊ะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โต๊ะที่ มามาวางไว้นี่
อืม อ๋อเป็นยังไงครับอาจารย์
เนี่ยวันนี้ก็เลยไปแจกกฐินที่ร้อยเอ็ด
ปีกาย
อืม
เดี๋ยวนะ
ทำไว้
อ๋ออย่างเงี้ย
ทำมาสองปีแล้วก็เลยมาแจก
เออเป็นเป็นอย่างเงี้ย
แจกท้าวเวสองค์พระผงองค์
อ๋ออ่ะไปรับ
แจกไป
อ๋อ เป็นอย่างนั้นนี่เองเอ้ยเมื่อกี้ผมจะถามอะไรผมลืมเลยนะ
เออ เออไป คนละองค์ที่ระลึก
อ่าไปรับ
มา เออ
อ่าไปรับ
มาแล้วของที่ระลึก
อ่า
ไม่มีราคาค่างวดหรอก เออ เอาไว้กันผีมีท้าวเวสสุวรรณ
อืม
<laughs> เออเอาฝากฝากไว้ของ
สาธุ พระอาจารย์ครับเห็นเห็น เห็นพระอาจารย์มี พระพิฆเนศพ่อพิฆเนศตั้งอยู่ด้วยเนี่ยพระอาจารย์ศรัทธายังไงฮะ
คือพระพิฆเนศเนี่ย ไม่รู้นะ
ครับ
มันเป็นความชอบ
อืม
และมันก็เหมือนกับ สมพงษ์
ครับ
กับตัวเรา
ครับ
คือเราเราชอบมามานานแล้ว
อืม
เอาเอางี้ดีฝ่าเมื่อปีห้าศูนย์เนี่ยนะ
ฮะ
<coughs> ที่เขาทำ
จตุคาม
เจตุคามมันอะ เขามีรูปนู้นรูปนู้นรูปนี้ข้างหลัง
อืม
พ่อนึกไม่เอาหรอกเอาด้านหลังพระพิฆเนศดีฝ่า
อืม
เออพระพิฆเนศนั่งแบบนั่งเสวยสุขนั่ง อิ่มอะ
อืม
ปุ๊บ แล้วเสร็จแล้วก็ ทำหมดแล้วมันก็สวย
อืม
สวย
อ่าฮะ
เนี่ยสวยทำมาแล้วก็เลยแล้วก็ตั้งนั้นมาก็เลยแล้ว
เออ ก็เป็นเอกลักษณ์ของทางวัดอืม
ใช่ แล้วก็ตอนนั้นมัน เริ่มจุดเงียบแล้ว
นะฮะ
เริ่มเริ่มวายอ่ะ เออเริ่มเริ่มคนเริ่มวายเริ่มวายแล้วจะดูขาม
จตุคามเริ่มเริ่มเงียบแล้วอืม ฮะ
แต่ของเราตอนนั้นไปได้
เหรอฮะ
ไปได้คือมีพระพิฆเนศอยู่ข้างหลัง
อืม
พิฆเนศอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
พระพระพิฆเนศนี่เป็นก็เรียกว่า อะไรนะ ไอ้ประสิทธิ์ประสาทความสำเร็จ
อืม
อืม
นะฮะเคยเคยได้รับ
เออ
เขาเรียกว่าอะไร
อืม
ปาฏิหาริย์อะไร
ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์
จากท่านบ้างไหมฮะ
ได้ได้ได้
เหรอฮะ
นี่คือตรงนี้มันเราก็คุยไม่ได้ละ
อ๋อ
มันเรียนลับมันเรื่องพระพิฆเนศนี่
มันต้องเจอต้องต้อง
<coughs> ชีวิตสมหวังไง
ต้องเจอกับตัวอ๋อเหรอฮะ
ใช่หลวงพ่อเลยตั้งชื่อรุ่น
รุ่นสมหวัง
เออรุ่นจตุคามพ่อรุ่นชีวิตสมหวัง
อ๋อ
ชีวิตสมหวัง
ชีวิตสมหวังอ่า
ก่อนเครื่องนี่เนี่ยวางนั่นเนี่ยนั่นเนี่ย
อ๋อ ยังยังมี
<laughs> ยังมียังมี
อืมนะฮะ
แต่เนื้อสีขาวอะ
นะ
ที่ว่าเมื่อกี้พูดถึงเทพทาโรอะ
ครับ
เนื้อสีขาวเราผสมเทพทาโรไม้จันหอม ไม้โพไม้ตะเคียนไม้มงคลเนี่ย
อ่าฮะ
เนี่ยราชพฤกษ์เนี่ย
อ่า
กระพฤกษ์เนี่ย
อ่าฮะ
พอผสมแล้วเนื้อมันเยอะกลายเป็นแตกมาก
เออ
ไปไปแล้วมันลานเนื้อมันลาน
แล้วตัวประสานนี่ อ๋อทางโรงงานเขาเป็นผู้ผสมใช่ไหม
ทางโรงงานทางโรงงานนะ
อ๋อนึกว่าสูตรของ
เออแต
ที่เรา
่แต่ผงนี่เราเป็นผู้ไปใส่เอง
รู้มา อืม
ใส่
แสดงว่าตัวประสานไม่ดีนะเออ
ตัวมันใส่กาวกาวน้อยไง
อ่าฮะ
กาวน้อย
อ่าเลยเลยส่วนมากจะแตกนะฮะ
อืม แต่
อืมนะ
แล้วเราเก็บไว้ตรงนั้นนะมันอยู่ในที่อบมันร้อนอะ
อ่าฮะ
ร้อน แต่เนื้อ เนื้ออิฐโบสถ์ กับเนื้อผงงิ้วดำ แล้วก็เนื้อไอ้ที่ ก้นครกอะไรมันไม่ค่อยแตก
อืม
มีมีมีตำหนิจะล้าวลานอีกเนื้อ
ฮะ
เนื้อสีขาวนะเพราะใช้มวลสารเยอะ
ฮะ นะฮะ
มวลสารเยอะ
ก็สร้างพระพิฆเนศนะฮะหลัง
อืม พระพิฆเนศ
อีกด้านก็เป็นองค์จตุคามนะก็ยังมีให้บูชากันนะ
อืม พระพิฆเนศเขาว่าพระผู้ให้ความสำเร็จ
อืม
เทพเจ้าแห่งความสำเร็จเทพเจ้าความสำเร็จ
ฮะ นะฮะ ก็คงไม่มีเรื่องอะไรมากนะ
นี่ก็ให้ลูกศิษย์
นะฮะ
วันนั้นลูกศิษย์ ลูกศิษย์ที่ซื้อ พรหม ท้าวมหาพรหม แล้วก็ที่ซื้อพระพิฆเนศเนี่ย
อืม
วันนั้นมาซองกฐินมาให้บอกเฮ้ย
อ๋อ
มันพฤก ยังจะซื้อผ้าอะไรถวายเปล่าถามพ่อละ อยากได้ท้าวเวสสุวรรณไหม
อืมก็เลย
เอาสูงประมาณสัก เก้าสิบเซน
อ่าฮะ
ไว้ ไว้เวลาทำพิธีอะไรเราก็เอาไปตั้งในพิธีสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
อ่า
ก็ได้เชิญท้าวจตุเอ่อท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
อืม
มามาปัดเป่า
ครับ
เอ่อ
นะ
อำนวยอวยชัยกับคน ที่มาร่วมพิธี
อ๋อ
ทีนี้มันก็จะมีต่างชาติเนี่ย
ครับ
เขาจะส่งรายชื่อมาให้ พร้อมทั้งปัจจัย
อ๋อ อ๋อมีการทำสะเดาะเคราะห์ให้ด้วยอืม
เออแล้วเราก็เอาชื่อเขามาใส่พานจุดเทียนประจำวัน
อ๋อ
แล้วก็สวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
อ่า
เออ พระกำลังวันของแต่ละคน
ครับอืม
ร้อยแปดให้เขาก็วันที่แปด เออประกาศไว้เลยก็ได้วันที่แปดพฤศจิกา
ครับ แปดพฤศจิกา
ห้าโมงเย็น
อ๋อ
แปดพฤศจิกาห้าโมงเย็นที่วัดนี่จะทำพิธี เออ สวดสะเดาะเคราะห์สืบชะตา ให้กับคนที่มาร่วมพิธี
อืม อ๋อ
เออร่วมพิธี
พิธีจะแล้วมีการทำยังไงบ้างครับอาจารย์
อ๋อก็มีขันครู
มีขันครู
แต่ทางต่างชาติเราก็บอกเขา เขาเสนอเองเขาก็
อืม
หกร้อยบอกไม่ลองหรอกสี่ร้อยเก้าห้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม อืม
ต่างชาติ
อ่า
เราบอก นี่บ่ายๆนี่ก็โทรมา พอดีว่าพ่อไลน์มาแล้วพ่อไม่รับบอกเดี๋ยวตอนนี้อยู่ต่างจังหวัด
เอ่อ
เดี๋ยวกลับถึงวัดมืดๆเลยเดี๋ยวจะโทรไปคุย
ทำสะเดาะเคราะห์นะฮะก็วันที่แปดพฤศจิกา
ใช่ แปดพฤศจิกา
เอ่อเดินทางกันมาเองก็ได้หรือไม่ก็
เออได้ได้ได้มาที่วัดเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรเอ่อสะเดาะเคราะห์ออนไลน์
เออดอกเคาะออนไลน์ดอกเคาะออนไลน์
<laughs> เอาชื่อมา
สืบชะตาเสริมชะตา
นะฮะอืม เสริมชะตานะฮะถ้าใครไม่สะดวกมานี่ก็เอารายชื่อมาส่งมาวันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยเหรอฮะพระอาจารย์
อืมอืมอืมเออ อืมสวดสะเดาะเคราะห์ ใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วเขาก็ทำกันเออผมก็เห็นนะทำหลายที่อยู่เหมือนกัน
อ่าเสร็จแล้วก็พระล้อมสวด อืม
อืม
นั่นนะ
แล้วก็สวดให้เขาอะไรประมาณนั้นนะ
สวดให้เขาสวดให้เขา
แล้วคนที่จะมาร่วมพิธีมากี่โมงนะครับพระอาจารย์
ก็ห้าโมงเวลาห้าโมงเย็นเราเริ่มพิธี
อ๋อห้าโมงเย็น
เย็นไปก็จะมากไปคือ
อืม
ก่อนไปก็มันคนก็มา บางทีคนทำงานทำอะไร
อ่าฮะ
อืม
อืม
ก็สวด ใช้เวลาสวดก็ เกือบเกือบชั่วโมง
อ๋อ
ตีด้วยชั่วโมง
เหรอฮะ
ใช้เวลาสวด
คนมาร่วม ร่วมพิธีนี่ ค่าครูเท่าไหร่ครับอาจารย์
ค่าครูห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่าครูห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะ
แต่ถ้าคนบ้านเราคนไทยด้วยกันก็สุดแท้มาไม่มีปัญหา
อ๋อสุดแท้แต่จะมา
คือ นี่ต่างชาติเขา เขาเขากำหนดให้เรา
อืมนะฮะ
อืม
ก็เรียนเชิญกันที่วัดหอมศีลนะครับ
ชาติ
ประมาณนี้นะฮะก็ รบกวนหลวงพ่อแต่เพียงเท่านี้นะครับ สาธุครับ
เจริญพรเจริญพรสาธุสาธุโชคดีโชคดีทุกคนนะ